กินน้ำกินน้
สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ สวัสดีครับ เอายังมาส่งไอ้
ของคุณ อ่าดวงเดือน
ดวงเดือนอ๋อพี่เดือน
ดวงเดือนอ๋อ เดือน
นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้บาเบียเอ่อให้คุณติ๋วรับให้ก็ได้
เออเอาคุณติ๋วรับ
อ่าคุณติ๋วรับ
ขอบคุณมากครับ
อ่าครับผมได้
ครับครับ เอาไว้ใส่น้ำวันนี้นะ
ำเดือนนะคะเอาไว้ใส่ละ
ครับผม
เดี๋ยวเอาวางไว้
เอา
บ้านผลิตมาแล้ว
เราเราไว้ไอ้ตู้ของเราเราว่าเอาวางไว้ใต้ใต้ล่างพื้น
อ๋อ
อ๋อ
ตารางเธอ
เอาวางไว้ใต้ตารางเงินนะฮะ นะเดี๋ยวคุณติ๋วดูแลให้นะครับ
พี่เดีย
นะ
มุมไหนอ่ะอ่ะ
ยังอีกเนาะมันอีกเนาะ
พรุ่งนี้ก็ไม่มีอะไรให้นะคะ
ตรง ตรงแคร่ก็ได้คุณติ๋วแล้วก็หาอะไรทับไว้
พอดีว่าส่งปลาส้มมาก็เลย
อ่าอ่า
ครับ
ให้พี่เดีย
โอ้นักก็คือสั่น
มันหนัก
ขอบคุณครับ
ก็
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยว
มาส่งห้องใส่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวให้
ปลาส้ม
พี่
ตรงนี้เนาะได้ไหมอ่ะ
ครับพี่หนูนาเอาไว้นี่เด้อพี่พี่ เอฟ ซี ช่วยดูเด้อนะครับ
ไว้ตรงนี้นะคะดู
ครับ เอาไว้ตรงนี้นะ ตรงแคร่นะครับ นะ จะได้สูงสูงกว่าเด็กๆเอากัดตอนเช้า
ว่าที่อุดหนุนเราแล้วก็จะให้ใครก็ได้
นะครับ นะ ก็
ก็เลย โอ้
ตอนนี้เหมือนฟาร์มเลี้ยงสุนัขนะ <laughs> เสียง
มันหลายเกินนะ
ทั้งใส่บาตรด้วยทำบุญด้วย
เสียง เสียงสนั่นระนาวเลยนะฮะ <laughs> ก็รับของนะครับ รับของให้ อ่า พี่เดือนแล้วนะครับ พี่เดือนพี่หนูนานะครับ รับ รับเรียบร้อยแล้วเด้อนะครับ เอาไว้ตรงแคร่นะครับ พี่พี่ นี่ก็ แอดก็จะรดน้ำให้เสร็จนะครับ เสร็จตอนไหนก็กลับตอนนั้นนะครับ พูดแหละ เอา เอาให้มันยังเหลืออีกประมาณสองหม่องนะครับ ตรงนี้ก็หม่องนั้นนะครับ แล้วก็ข้างๆรถบ่าวเบียร์ก็สักหน่อย ให้บ่าวเบียร์
แม่มันมันสีชุ่มเลยนะไอ้เนาะ
เออ เอาชุ่มๆนะฮะ
ชุ่มพูดอะไรอ่ะอ่ามืออื่นแต่ง
มื้ออื่นมันกลางเต็นท์มัน มันสิรดบ่ได้มันสิรดนะ
น้ำโอ้ตั้งขึ้นเลยน้ำไอ้
เออ มื้ออื่นกลางเต็นท์เด้อครับ เด้อ
เอ่อมืออื่นเบียร์แล้วแต่งงานบวชปุ๊บเบียร์ก็จะขนเครื่องเสียงมาไว้พี่เลย
ครับ ได้การเลย
น่าจะมอดพี่น่าจะประมาณแล้วงานบวชหมู่ว่าแล้วจะโมงไหม
ครับ อืม
แต่สิพยายามมาให้ไว้ที่สุดก็จะมาซอยงานตอนแรงๆอืมต่อเนื่องเลยแล้วก็
ครับผม ต่อเครื่องไว้เลยนะครับ <laughs> เพื่อลองเครื่องรอครับ
ตั้งสรรเลยแม่ลองเครื่องโอ้สุดยอดเลยเมื่อกี้นี่ตั้งเครื่องเสียงให้เจ้า
<laughs> ตั้งเครื่องเสียงรอไว้นะครับ ทดสอบเสียงนะครับนะ
เอาก็
อ่า
อ่าอยู่ตั้งนี้บ้านไหนเนาะหันออกมาเนาะ
อืม เมื่อกี้มีพี่พี่ เอฟ ซี บอกว่าให้เปิดไฟให้พี่หนูนาด้วยนะฮะบาเบียรู้ไหมว่าเปิดตรงไหนบ้างนะ
ตุ๊ เบียร์กับดาวด้วย
เปิดไว้สักหลอดสองหลอดเนาะใต้ถุนบ้านเนาะพี่พี่ เอฟ ซี เนาะ
เออ
เออ โอ้ คือ คือ คือ
เดี๋ยวน่าจะกรอบ
อ่าเอา
เอาเหรอ
เอาสักหลอดสองหลอดพอแบบว่า
โต๊ะโต๊ะจีนกี่โต๊ะเนี่ยแกก็ว่ามา
ก็น่าจะมีไฟนั่นอยู่เนาะ
ใช่ใช่
ฮะไอ้
ครับ
โต๊ะจีนตั้งโต๊ะมาคนสั่ง
โต๊ะจีนบนแน่ใจนุกกี้ อันโต๊ะจีนจากโต๊ะนุก
สิบโต๊ะค่ะ
สิบโต๊ะโอเค
สิบโต๊ะนะครับ
ยังอยู่เนาะมาอยู่เนาะ
อืม
ยังเลี้ยงอยู่เนี่ย
อันนี้เดี๋ยวดูให้ดีนะคะเราช่องเล็กนะคะพี่ดีสอนให้พี่ดีสอนเป็นคนมอบนะคะ
ฮะ ครับ ครับ
ยังอยู่เนาะ
ในนามช่องเรานะคะช่วยงานบวช
อ๋อในนามช่อง
โอ
น้องพี่
อ๋อ
้ย
ชาย
ครับผม
พรุ่งนี้
บ่ได้ไปซอย
โอ้
ไม่ได้ไปช่วยนะพี่เพราะว่า
งาน
โอ้บ่เป็น
ครับ
อยู่ช่วยพี่หนูนานะคะ
หยังบ่เป็นหยัง
ครับ
แต่ว่าพวกเราก็
โอ้
เป็นอ่า
โอ้ ย
ร่วมอนุโมทนาบุญเนาะ
ครับ
ครับผมนะช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับนะ
ขอบคุณครับ โอ้ดีใจหลาย
สาธุสาธุ
มีงานยังบอกเด้อ
ครับผม
ก็ถ้าถ้ามีโอกาสมีงานอื่นพวกหนูก็จะไปช่วยพวกพี่นะคะ
เด้อ ถ้ามีอะไรบอกเด้อ อืมไม่ไม่ถ้าถ้าพี่จะสอนพี่นุกกี้มีรายงานบอกเบียร์เด้อ
อืม อ๋อได้
ได้ค่ะ
อย่ามาช่วยมาช่วยช่วยโอเค
ครับได้ โอเคครับผม
เอาเครื่องเสียงไปซอยให้ดีนะไอ้เนาะ
ได้ได้ได้ละช่วยด้วยช่วยได้ใจและแรงกาย
ขอบคุณครับ ครับครับสาธุ
นะครับ
ช่วย
เอา
สาธุนะฮะ
ยินดีช่วยได้ด้วยใจ
แยกกันเตียวเด้อ
ใช่นี่อะไร
และแรงกาย
เอา
นะฮะ
อันนี้อันนี้ไว้นะเอา
อ่ะ
พี่เบียร์แต่ว่าวันที่หกนี่คือพี่มาร้องเพลงใช่ไหมมา
อืม
เอาเครื่องเสียงเดี๋ยวเนาะ
ร้องเพลง
มา
ว่างเลยเนาะ
ทั้งเครื่องเสียงคอนวอย นักร้อง
พี่ต้นอ้อเนาะพี่ต้นอ้อไปอุบลเนาะแบบ
พี่ต้องออกกลับบ้าน
เออเสียดาย
อืมเสียดายมาก
วันพ่อ
เสียดาย
แม่เสียดายเขา
อืม
เออ
แต่ไม่ต้องห่วง
ก็ร้องกันเองกันแหละ
ถ้าร้องกันเองมีอะไร
พวกเรา
ร้องกันเองแมนแมนแมน
ตั้งม่วน มันพยายามร้องก็ร้องเลย
แมนถูกต้องก็จะเสียบเสียบคอมเสียบโทรศัพท์มาร้องเหมือนเดิมเมื่อเราแหละ
เออ ใช่
ก็ไปหามุมตั้งอื่นอ่ะค่อยว่ากันโอ้มันซื้อหน้าไว้แล้วนี่
ครับ อืมเมื่ออ่าช่างพงเอามาครับ
อื
ใช่ค่ะเครื่อง
อ่า
ม
ดื่มก็จะมาพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้
เครื่องดื่มก็เอามาแล้ว แต่ว่าเอากลับไปกับช่างพง
อ้าว
ค่ะ
กลัวกลัวหาย
โอ้
เอาเอาไว้แต่พออันนี้ก่อน
กลัวกลัวพี่อนุสรณ์อยู่
มันไม่มีที่เก็บเนาะ
ใช่ไม่มีที่เก็บ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยววาเวียเปิดก่อนทำไงเนี่ยเออ
อยู่ บอกไปเอาขอบคุณมากๆนะครับสำหรับตังที่ช่วยนะฮะในงานบวชนะครับขอบคุณมากๆครับ
<laughs> ครับ ครับ อ่าจะได้งานชนกันหลายพวด
ขอบคุณมากค่ะ
ถ้างานบัวชนกันนะฮะ
ใช
แม่แม่
เอานี่ห้า
่
อ่า
ร้อยอันเด้
เนี่ย
ไม่ได้กระเป๋า
นี่นะฮะ
เพราะว่าก็ยังมีงานพี่นัทอีกตอนนี้งานติดต่อกันเลย
ครับผม อืม
ใช่
ยังยังได้พักก่อนสองวัน
ครับ
วันที่เจ็ดวันที่แปดแต่ว่าวันที่หกเนี่ยไม่ต้องกลับตอนเย็น
อืม ครับ
ไปส่งครูติ๋วแล้วก็มาวันที่เจ็ดตอนเช้าวันอังคาร
อืม อื
อืม
ม
หลังจากพระไอ้นะไปซื้อของให้วันนี้
อ
ครับ
ไปซื้อขืองก็น่าจะทั้งวันทั้งวันแล้วก็มาเตรียมของวันที่แปดวันที่แปดคือต้องทุกอย่างต้องพร้อมแล้วเพราะว่า
ม
ครับ
มันหนักเนี่ย
อืมอืม
จ้ะ
คือแกเปิดร้านพร้อมนะ
แมนแมน
นู่นแหละ
เนาะเปิดร้านทำบ้านใหม่ด้วยมันก็เลยหนักตรงนี้แหละ
เสร็จจากงานพี่หนูนาก็พวกเราก็ไปช่วยพี่นัทอยู่นู่น
เออนี่ก็เสร็จงานนี้ก็มูฟไปช่วยพี่นัทต่อ
แม่นแม่นได้ได้ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะนี่แหละมาช่วยตรงนี้แหละ
ครับผมนะ
พรุ่งนี้
อ่ะเป็นงานติดกันเนาะติดติดกัน
แม่ที่ตัด
หลายงาน
เดินสายเอาขอบคุณทุกคนนะขอบคุณพี่
โอเคนะฮะ
ก็
อนุสรณ์ขอบคุณพี่นุกกี้นะครับ
อ่าขอบคุณบ่าวเบียร์นะครับ ขอบคุณเอฟซี
พี่รอดทั้งหมดด้วย
ด้วย
ทุกท่านนะฮะ
นะครับขอบคุณมากครับสวัสดี
ที่
ครับผมเดี๋ยวเราก็เฝ้าอันนี้กัน
ครับ
นานะคะ
ต่อนะฮะ จนกว่าจะเสร็จนะครับถึงจะกลับนะฮะ
พี่อดิศรก็เฝ้านะคะ
เราก็จะเฝ้าให้ เอาจะเอามันชุ่มเลยนะครับพรุ่งนี้กลัวมันลดไม่ได้นะครับ
ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆและพี่
ลดไม่ได้แล้วพี่พรุ่งนี้น่ะ
กลางเต็นท์แล้วมันจะลดยังไงนะฮะ
โอ้มีเต้นมาจากเต้นนะครับ
อ่าสี่เต็นท์ครับ
เป็นการ เป็นการยังมองไงโอ้กว้างได้นี่
สี่เต็นท์
เป็นการยังมองไงไอ้
เนี่ย
หัวบัง
แหมพี่นพพลก็พี่
อีกนิดนึงนะครับ วิวกำลังสวยนะพี่ๆนะฮะ
ล้างมือ
เอาโอเค
ตามเดียวแล้ว
เมื่อบอก
ไปไหนเรื่องพ่อมันเขาบ๊ายบายเดี๋ยวแล้วนะ ยืนเป็นอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
เดี๋ยวนี้ตื่นเช้านะพี่เมื่อวานก็ตีสี่เนาะแบบ
เนี่ย
ตีสี่วันนี้ก็ตีห้า
นัดนัดตั้งแต่เมื่อเลย
เมื่อวานตีสี่วันนี้ตีห้านะ
เขาไม่ไม่เคยที่หา
ค่ะส่วนมากก็ตื่นเที่ยงก่อนตื่นตีห้าทุกวัน
คือเมื่อไหร่จะต่อกันมาก
อะไร เดินทางปลอดภัยนะคะพี่
ครับพ่อเพื่อนเด้อสวัสดีครับ
ฝากบอกพี่นัทด้วยนะคะเดี๋ยวไปหา
ครับ เรื่องเมื่อมาที่ไหนเมื่อจะเจอที่ไหน
จ้า
เอาเอาเผื่อเผื่อที่เปิดน้ำทั่ว
ตามลูกไก่มาส่งเป็นกำลังใจให้สู้ๆขอบคุณค่ะนะคะอ่านอัปเดตวันที่สามเมื่อวานนี้นะคะคุณพี่ที่ที่คลิปเกือบไม่ทันหน้ายินดีอย่างยิ่งมียอดการชม
โอเคครับ
โอ้หนึ่งหมื่น
ครับผม
ครั้งเลยเหรอคะ
นี่แหละเอ็ดเยอะครับเพื่อน
แล้วก็อีกคลิปที่ชื่อว่าคลิปเปิดซองเยียวยาโหเป็นเชื่อไหมว่าสองคลิปนี้เป็นคลิปที่ถ่ายเองนะคะก็ ถ้าคลิปไหนที่แบบเป็นหลักพันขึ้นอะพวกเราก็ดีใจนะคะคุณผู้ชมก็ขอบคุณ พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ เมตตา บางท่านก็อาจจะทำงานอาจจะแบบไม่ได้สะดวกแวะมาทักทายนะคะบางท่านก็อาจจะ นานๆทีมาดูให้เราครั้งนะคะก็จะดูทุกวันหรือว่าแวะมาดูหรือว่าแวะมาก็ ว่าดูย้อนหลังนะคะบางคน ก็ขอบคุณมาก
อ่ะ
น้องที่สายฟ้า
นี่นะครับ เอ๊ะ สงสัยมีฝุ่นแน่เลยไม่หมุนนะครับไม่หมุน
แอบไลน์มาแล้วใช่ไหมคะคุณมนทา อ๋อ
ด้วยความแรงของปั๊มนะครับ
นะคะเออคลิป ที่เราทาน
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ๆอ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ดูคลิปย้อนหลังให้แอดสองแอดด้วยนะครับ
ฝากไลค์ด้วยนะคะ
ก็อีกนิดนึงนะครับ
มีที่อดิศร
อีกนิดนึงอีกนิดนึงใกล้แล้วใกล้แล้ว